ไอ้ว่ากลัวเหรอลูก ไม่ต้องกลัวเขามาส่งของค่ะไปดูสิเขาส่งอะไรมาให้เราไปดูแล้ว
แล้วไม่โผล่ทำไมล่ะประตูเปิดเลย
<laughs>
พี่เอาจักรยานไหมลูก ไปไหนครับ อัญญาเลอะเลอะลูก โอเค
คุณกิริยาบอกว่าได้รับเสื้อแล้วค่ะ เฮ้ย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 มาพอช่วย เอา
คนนี้ก็เดินขึ้นเดินลงนะไม่ได้ โอเค พูดแล้วไม่ฟัง ไอ้คนนี้ไม่กลัวนะขึ้นลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
จำอยู่
เห็นไหม ส่วนไอวาก็
ไหวอะลูกเราอะ เดี๋ยวพ่อทำเดี๋ยวพ่อนี่
เตี้ยกว่านี้หนูว่าเขาอาจจะได้แต่มันก็ใกล้ไปเนาะ
สมัยก่อนมันมีไงไอ้สามล้อที่ไอซื้ออะ
เด็กตัวเท่านี้บางคนทำเป็นแล้วนะพี่ออย
สวัสดีตอนเย็นนะทุกคน
ไหนวะอันนั้นอะไม่รู้ไม่ได้ใครหรอก
เอามาให้ไอวานยาเล่นเนาะ ถามดิ
โอ้ มามีช่วยอัญญาเขา จัดรถหน่อยอันนี้เขาอยากจะลองคอมหน่อย
ไอวาเดิน
ซื้อมา
มา
ฉันซื้อเองก็ได้
ทิ้งไปแล้วเหรอ พูดอะไรเนี่ย
รุ่นนั้นเลย
ขึ้นมา
ตัวไหน ตัวไหนยางแบน
ฮึบ โอ้ดูใจไม่
คุณบีบอกว่ามาแล้ววันนี้ทันดู
ผมไม่ยาวหรอลูกผมยาวยัง
ใจ
ยาวแล้วนะ
แล้
จะมองไม่เห็นตาหนูแล้วเนี่ย
ว
มันมีคนไปดีก็แล้วติดอยู่ตรงนี้
ขนอย่าไปหยิบสิลูกมันสกปรกเป็นขี้ฝุ่น
อ้าวติดนิ้ว
เต่าออกไป เอา เดี๋ยวให้เดินไปล้างมือเลย
มันติดมันติดมันติด
แล้วหนูไปหยิบทำไม ลงไหมคะ ลง
บอกมามีดิบอกวิธีผมยาวแล้ว
ดู
โอ้
มามีหวาดเสียวอะลูกลงเหอะ
ไปวางอันนี้แล้ว
อายาขี่หลังมามีดีกว่าไหม
นะโบเร็ว
ขี่หลังไหมคะ <laughs> ดูมันขี่ดูมันได้
วิ่งวิ่งวิ่ง
ออกมาเดินข้างนอกมั่ง จะได้หายใจสะดวกแข็งแรง
เอ้ย โถเอ้ยไอ้อ้วนมือดำปีเลย
รู้ไหม
ลง
มือดำปีเลย
ก็หนูอะน่ะ
เดี๋ยวเอาทิชชู่เปียกมา
ขอบคุณคุณปิยา
จะใส่ได้
นันนะครับส่งมา100ดวง
แน่นะไม่ใช่แบบ
อัญญา
พอนั่งเสร็จก็เลยถึงหัว
พี่คะจะเรียกเราจะ
ก็ข้างอะไรนะ ใช่ไงสี่คนจะได้หรือเปล่า ครับ
จะเรียกเราจะไปแบบใหญ่แบบไม่ดี
เออออกมาเนี่ยสี่คันแล้วเนี่ยออกมาสองคันแล้วเนี่ยอันนั้นน่ะคันที่สามแล้ว คนเดียวเนี่ยเล่นสามคัน
เดี๋ยวตอนเจ็บนะ
อย่าระวัง
ไหนลองเปิดดูดิ
อย่าเช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อน
หืม นั่งไหวไหมลูก หนูนั่งไหวไหมคะ
ไว้
หรือไม่ก็ไปเอาไอ้สามล้อขาถ่ายในบ้านให้เขา
เออเอาขาสามล้อขาถ่ายในห้องน้ำมาสิ
ที่มันเป็นคนเขียนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อีสามล้อของพี่ทีกับน้องพีที่เขาเข็นในบ้านอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเช็ดล้อเอา
อ๋อไอ้รถใช่ไหม
ไอ้รถดุกดิกอ่ะ
ลพบุรีฝนตกค่ะพ่อ
เย้
เดี๋ยวนะโบเอารถให้ลูก ลองออกกันเดี๋ยวนะโบเอารถให้
แต่ว่าเราไม่ได้แบบ
อ๋อ นี่ดูนี้ดูนี่ดูเขากำลังทำใส่ลุงเดินเข้าไปดูสิ
เรามันแล้วเกิน
เดินไปดูพี่ก่อนเร็ว
มันต้องเห็นไหมมันต้องช้อนขึ้น
หนูปั่นไปข้างหน้าสิลูก
ออกเอาแขน
ปั่นไปถีบไปข้างหน้าถีบไป ไม่ใช่
มันต้องขึ้น เฮ้ย
อึ๊บอ่ะนี่ดันไปงี้อ่ะไป
แต่จังหวะ เอาแต่ถ้าโค้ง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โค้งข้างบนก็ไม่น่าจะมีปัญหาโค้งข้อ
ถีบไปข้างหน้า
แขนอ๋อที่วางแขน
ถีบไปเร็ว
ดูที่ใส่ลุงสามดูดิ
ถีบไปโอเค
ขาเรื่องเนี่ยแค่นี้แหละ
โอ้ที่มันยากมากเลยอะ
โอ้คุณจิราภาส่งมา 2,500 ดวงได้สตาร์ปาร์ตี้เลย ขอบคุณนะครับ
ทางนี้ทางนี้อันนี้ไม่เอาอ่ะ
อุ้ยอียุงนี่
เออ
ตามเหลือเกิน
มันเริ่มมาไม่เอา
ให้น้องเล่นลูกให้น้องเล่น
ขอบคุณ
ให้น้องเลยดิเขา
คุณทัก ตักกะแตนตักกะแตนใช่ไหม
แต่มันจะล้ม
ไม่เอาไม่เอาตาม ไปไปมาแล้วรถเรามาแล้วไป
ตักกะแตนแน่ ขอบคุณนะคร
ให้น้องเล่นเลยั
บ
ยังมาน้ำและ
แต่ว่าน้องเขาเล่นอันอื่นไม่ได้อะหนูยังขาถึงกับน้องขาไม่ถึง
โหพี่ทีน้องพีให้น้องเล่นอันเตี้ยค่ะลูกน้องเขาขาไม่ถึง
แต่ว่าพี่ไม่มีอะไรขี่แล้ว
หนูขายาวอ่ะ
น้องพี
น้องพีให้น้องลูก
แต่ว่าพี่ไม่มีอะไรขี่
ก็มีเลยมีตั้ง4 คัน
เพราะว่าแบบ ไม่เปิดขี่จักรยานแล้ว
งั้นเอาไปทิ้งนะ
โอ้โห
ได้ไหม
งอน
โอ้ยดีมากเข้าไปเลย
งอนเข้าบ้านเลย
บ๊ายบาย
เข้าเลยนะบ๊ายบายเข้าไม่ได้เลยนะ
มันตีเองด้วยว่ะ
เอามาขี่อันนี้สิลูกไอ้ว่าขับอันนี้ไหม ไม่ขับ
มาเล่นตรงนี้ค่ะลูกนี่มันมีจักรยานขาถ่ายเนี่ยหนูมาใช้ก่อนสิ
ทำไม ยังไงอะพี่ชาย อ้าวอ้าวพี่ชาย
อ่ะ
อ่ะน้องไม่เล่นแล้วมาไปเล่นเลยปะ พี่ชายไปเล่นปะ
น้องก็คือชอบอะไรที่ยากๆท่ายาก
มาของง่ายๆน้องก็ไม่อยากเล่นหรอก
เดี๋ยวไปซื้อใหม่ให้น้องก่อนนะน้องจะได้มีของตัวเองบ้าง
ไม่เป็นไรแบ่งๆกันเล่นลูกปะหนูเล่นเถอะปะพิธีปะ
ดีไหม
โอ้ยโอ้
อุ้ย
ย โอ้
พี่ทีไม่ใช่ตัวเองน้องเองทำนี้ ไอ้ยาว พี่ทีไม่ได้ทำอะไรหนูนะลูก
มีคนส่งมาว่าได้เสื้อแล้วเสื้อสวยมากเนื้อผ้าดี
นี่แหละจะบอกว่าใครสั่งนะคะ พรุ่งนี้ส่งเลย
ก็ยังสั่งได้อยู่นะทุกคน
สั่งได้
ตอนนี้สั่งได้นะดูที่พรีเซนเตอร์สวยไหม
แต่ไม่มีของเด็กนะ
ใช่ ไม่มีของเด็ก
เออแต่ไม่มีของเด็กนะ
ของผู้ใหญ่อยู่นี่
ถือว่าในอนาคตมันมีทำ
พรุ่งนี้ส่งเลยนะคะเพราะเขาจะมารับหมูทอดของป้าปุ๊กก็เลย
ไซส์เดียว
ไปทีเดียวกันเลย
งั้นเลยไซส์เดียวจบ
ใครอยากได้รวดเร็วนะคะสั่งได้เลยนะคะ
ได้ บางคนเขาอยากใส่
คุณเคสเอสส่งมา220ดวงกับคุณครับผม
บอกว่าจะไม่ไหน
ทักเพจนะคะ TP เนี่ยแหละแล้วก็สั่งได้เลยอยากได้สีอะไรบอกเลยครับเดี๋ยวทำออเดอร์ให้
ว้าว
พรุ่งนี้ส่งให้เลยนะ
คุณปาริชาส่งมา154ดวงขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะคุณผู้หญิงลืมยากด้วยขอบคุณนะครับ100ดวง
ระวังชนน้องไม่เป็นไรน้อง
คุณพา
น้องพีขอน้องซ้อนหน่อย
ซ้อน
หนูเบาๆ
โอ๊ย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 
เฮ้ยระวังลูก
น้องพีเดี๋ยวน้องหล่นหนูรู้ใช่ไหมว่าตรงนี้น้องจะหล่น
ตรงนี้หัวแตกเลยนะลูกมันเป็นพื้นปูนนะลูกเจ็บ
แต่ในบ้านไม่หัว
ในบ้านก็เจ็บเหมือนกันลูก
ในบ้านก็เจ็บตรงไหนก็ทำไม่ได้ลูก ไปเล่นตรงนู้นสิมาเข้ามาเล่นตรงนี้ทำไมไปเล่นตรงนู้นไปที่กว้างๆ ระยองฝนตกหลายที่เลยดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคน เอาหมวกมาให้เขาใส่ก่อน
หมวกไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 เก่งไปไหมเรา
เฮ้ย
รุ่นโป
เฮ้ย2 ขวบจริงปะเนี่ยโลก ยังไม่2 ขวบด้วยเนี่ย เดือนหน้าถึงจะ2 ขวบนะลูก เสื้อกับกระเป๋ามีออยปล่อยเอฟวันไหนคะพ่อไอวายังทำไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวประกาศอีกทีนะครับ
พี่ไม่ชนลูก ว้าย เอาไหมเอาไหม
แฟนๆพาไอวาเล่นด้วยสิ เฮ้ยระวังระวัง
โอ้
คุณบุญญาธิดาส่งมา100 ดวงว่าไง
มีสองอัน ยี่ห้อหนึ่ง
ดูดูดูอ้วนอ้วนอ้วน ลูก เก่งไปแล้วเก่งไปแล้วเราอะมานี่ ลงก่อนเดี๋ยวพ่อกลับให้พ่อกลับรถให้อึ๊บ ไป
สนุกมากเลยคนนั้นนะ
เบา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  นะโบนะโบมาดูหน่อยเดี๋ยวหัวฟาดหรอก
เดี๋ยวสิลูกโอ้ยลื่นแล้วเอาใหม่ ลื่นเลย
คุณสุภัตตาบอกว่าได้รับเสื้อแล้วมีคนได้รับเสื้อแล้วหลายคนนะ ถ้ารอยังไงนี่อันนี้คือเราส่งเลขเช็คไปแล้วใช่ป่ะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เลขพัสดุ
tracking number
เขาได้อยู่แล้วนี่เขาได้ตั้งแต่ตอนที่เขาสั่งซื้อแล้ว
ก็ตอนนี้ก็คือส่งไปได้แล้วนะครับก็เช็คได้ ที่รักดูนะ
ถ้ามันยังเช็คไม่ได้ต้องรอแป๊บหนึ่งอุ้ยชนรถพ่อ
เราว่านะ ตัวนี้แหละที่มันจะเล่นโรลเลอร์เบลดได้ ไม่กลัว
อ่ะอย่างนี้นี่อ่ะ
เขาทำอย่างนี้เขาทำอย่างนี้นะเขาทำอย่างนี้
ไอ้ว่ามันเลอะเลอะลูกไม่เอามาทางนี้มาทางนี้
แล้วทำไมต้องไปตรงนั้นด้วย นะไม่ไป
What's that? It's a stick. You throw it away, please. In the bush. Yep.
แล้วตัวตึงนะตัวตึงด้วยนะเห็นป่ะ
ตัวตึงบางนาเหรอ
ตัวตึงเลยนะแล้วแบบตึงอย่างนี้เลยนะ
อ้าว
ไอ้วะ ไอ้วะ
อัญญา
ไม่เงยหน้าด้วย
สวยใช่ไหมไอ้วะ
เดี๋ยวไป
อันนี้อันไหนอ่ะ
เหมือนกันนะลูก มา
โอ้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  ช่วยกันด้วย ช่วยประกบด้วยสองคนนี้
อ่ะหมดเลยว่ะ
หนูเล่นอันไหนอะลูก
เฮ้ยไม่ได้แล้วนะ
ฮะ
อาฮ่ามันบอกอาฮ่า
คืออะไรอ่ะอ๋อป้ายทะเบียน
ทุกคน
อ๋อ
อยากรู้ไหมว่าเลขอะไรอ่ะ
เอาอันไหนคะ อ่าอ่าอ่า
พี่ปุ๊กช่วยดูไอ้วาหน่อยไอ้วา
ไม่รู้จะดูใครก่อน
ชนกันเหรอ
ไม่ประกบไปเลยประกบไปเลยแต่ละคน พ่อมีงานวันที่29ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
มีนะเรามีนะ เรามีงานวันที่ 29 เราไปทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหม
สามย่านมิตรทาวน์ สองเลย
ทีพี
ไม่เห็นอ่ะเอาแล้วน้องกดเลย น้องพี่หนูเราขึ้นนี้น้องพี่หนึ่ง เท่มาก
แล้วพี่
เฮ้ยระวัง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  พี
โอ้ยฉันละหวาดเสียว
ระวังระวังน้องลูกระวังน้องพี ไอวาไปไหนนะ
โอ้ย
เขาเรียกว่าเราจะออกมาได้ไหม
ใส่ของไม่ได้
ย่า
อันนี้เลยต้องเช็ค
ยาชี
โอ้โห
เอาจักรยานอยู่เนี่ย
อัญญา พี่ชายขอคืนค่ะอัญญาขี่ เอามา มันจะชน อะไร
เราจะเรียกเอา กล้องที่ดู
โอ้โห
พี่ปุ๊กดูอัญญาดูอัญญา
จะพี่ ใช้ได้ไหมจะไปดู ไม่ได้แบ่งให้น้องแล้วค่ะ
โอ้พี่ที ไอ้บาไปเล่นอันนี้ไหมลูกเล่นรถคันนี้ไหม
5 โมง 10แล้วนี่หว่า
ว้าว ว้าว
สตูลก็ฝนตกหนัก ก็ลองดูนะครับระมัดระวังด้วยตรงไหนอยู่ที่จุดเสี่ยงก็ดูแลตัวเองด้วยนะฟังข่าวฟังอะไรดีๆแล้วถ้าเผื่อมันเสี่ยงมากก็ออกมาจากพื้นที่ อะไรอ่ะลูก
อันนี้เป็นกล้องดูมูน
เอ้า really
เดี๋ยวพ่อลองดูในมูนมองชัดๆไปตรงมือแล้วมันใหญ่ไหม
เห็นไหมพี่ที
ใหญ่
เห็นชัดไหม
ชัดมากพ่อช่วยแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ว้าวมันใหญ่มาก
ไหนอีกทีสิ
พี่ทีเห็นอะไรครับ
ว้าวมันดูมูนมันเห็นชัดมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นได้ชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าเราพี่มีนี่
ไม่ใช้แรง
เครื่องมันแรง
ชัดมากเลยพ่อ
ไหนนกคะ ไหนนกอยู่ไหน อุ้ย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ขอบคุณคุณโยธกาด้วยนะครับส่งดาวมา50ดวง
น้องพี น้องพี ตรงไหนดูก่อนแดงไหม อ๋อเพิ่งเห็น
อ๋อไม่เห็นอ๋อออกทุกคันเลยเนาะ ฮะ ออกทุกคันเลยเนาะ
อวยพรไงอวยพรให้ อวยพรให้ โอ้ดูดูดูไล่มนต์ด้วยนะ รอบคันเลย
ที่รักที่รักด้วยบาทด้วย
ดูเขาดิ
อะไรดูให้ดูให้
อวยพรอวยพร
ไปไหนลูก
ดูดูเดินเป็นตายิ้มเลย
เอาไปไหนคะ
อัญญาไปไหน
ไป ไอ้วาง
อันนั้นขี่ไม่ได้ลูก
อ้าว งอนกันอีกแล้ว
เป็นไรอ่ะลูก
เข้าก็ล่ะเข้าก็ล่ะ
อุ้ย ขอรถ
ใคร
โชว์ให้เราดูเลย
ใครเคาะ
เอาย้ายไปไปดูแล้วไปฝั่งดูแล้ว
ไปค่ะดูนะ เคาะรถแล้วปูปูปูเลย ใครเคาะรถคะ
อัญญามานี้มาหาพ่อมา
โอ้ยเลอะหมดแล้วลูก
ไปเก็บไปช่วยป้าเก็บก่อน
ออกไม่ได้ละแม่
แล้วค่อยเอาไป
ไปละบีมหาเธอ
ที่เล่นยาวลูกแล้วค่อยเอาอันใหม่ไปเดี๋ยวมีให้พ่อเก็บ
อ้าวไปเคาะทำไมอ่ะ
ออกตรงนี้ออกตรงนี้นี่ออกตรงนี้
ไปช่วยป้าเก็บก่อน ถ้าเก็บหมดแล้วหนูต้องเล่นเลย ถ้าหนูไม่ช่วยเก็บไม่ต้องเล่นเลยนะ ไม่เล่นนะ ไปช่วยเขาเก็บรถก่อน
หวานด้วย น่ารักน่ารักขอทำท่าน่ารักทำท่าน่ารักหน่อยคะ
ฮะ โอเค
ให้ใคร ไม่เอายุงเยอะ ยุงมันเยอะลูก โอ้โอ้
ขึ้นมาขึ้นมาเอาเขาขึ้นมาเดี๋ยวขาถลอกหมด
มาเถอะเราเข้าข้างในกันเถอะลูก ฝนตกแล้วฝนตกแล้วเร็ว
ฝนตกแล้วลูกฝนเหมือนลงเม็ดแล้ว
ไปเร็วเร็วฝนตกแล้วเร็วเร็ว
จะเข้าไหมอ่ะเดี๋ยวพ่อเปิดให้
ไปไปไป
ไม่ใช่ เขาต้องใช้จ๋า เขาไม่ใช่หมิว
ไปโตไปแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ต้องเคาะแล้ว พ่อเปิดไม่ได้ เพราะว่า เราเปิดไม่ได้แล้วนะมีคนมาเล่นประตูนานไป ต้องรอสักพักหนึ่ง โอเค เข้าบ้านกันลูกเข้าบ้านกันปะ โอ้
ไปนะโบชาร์จให้ไปเข้าไปบ้าน ไปหาพ่อเลย แบตจะหมดแล้วลูก
น้องแกงส้มบอกว่าเพิ่งเลิกเรียนที่ศาลายาฝนตกหนักมากครับผม ดูแลตัวเองกันด้วยนะจริงๆเราก็ แบบนี้บอกให้ไลฟ์เพราะว่าเด็กออกมาเดินเล่นก็เด็กเข้าบ้านแล้วเราก็จะเลิกแล้ว ป่ะอัญญาเข้าบ้านกับพ่อป่ะ
เอาขอโบเอาไปนี่ลูก
เอา วางไว้วางไว้มาจุงมือพ่อ วางไว้ค่ะ มาจุงมือพ่อป่ะเข้าบ้านกัน อัญญาลิน อัญญาเข้าบ้านกันค่ะ
ไปเข้าบ้านเร็วๆ
อันนี้แล้ว
ไปไม่อันนี้มันแบตหมดลูก
แบตหมดแบตหมดแบต
แล้วโบชาร์จก่อน
ไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยออกมาเล่นวันหลังนะไป
โอเคอ่ะยุงเยอะนะยุงเยอะไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านจับมือพ่อไหม
ไปเร็วๆ ไปค่ะ เร็วเข้าบ้านเขาเข้าบ้านกันหมดแล้ว
ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไม่มีใครอยู่เลย เดี๋ยวตกจะได้แบบว่าเขาเข้าไปเล่นในบ้านหมดแล้วลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อหน่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังไงวะบ๊ายบายก่อนเร็ว จะออกมาใหม่
บ๊ายบาย